สนามประลองกิจกรรม การแข่งขันแบบทีมตอนนี้เปิดแล้ว ที่เราจะได้รับของรางวัลฟรีๆอย่างยูโน่ชุดว่ายน้ำและเขาแจกให้เยอะมากๆ ตัวฟรีตัวโหดในกิจกรรมแบบนี้ไม่ควรพลาด สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Black Clover M ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามา ที่เราจะได้ตัวละครฟรีนะครับก็จะเป็นยูโน่ชุดว่ายน้ำเราก็จะได้รับจากร้านค้าแรกเลย จะอยู่ตรงนี้ครับศูนย์แลกเปลี่ยนสนามประลองกิจกรรม แต่ก่อนอื่นเราต้องไปหาแต้มก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูของรางวัลการที่เราจะได้รับแต้มมานะครับให้เราเนี่ยเข้ามาที่สนามประลอง และสนามประลองกิจกรรมแบบทีม เขาจะเป็นโหมด PVP แบบเล่นไม่พร้อมกัน ที่จะมีการแบนจอมเวทซึ่งสามารถเล่นได้เฉพาะในช่วงเวลากิจกรรมที่กำหนดเท่านั้น ก็เขาจะให้เราเก็บอันดับใหม่เลยนะครับ โดยเวลาตีเนี่ยเราก็จะใช้ตัวสีเขียว ถ้าเป็นสนามประลองก่อนหน้านี้ก็ต้องใช้ตัวเป็นสีนี้ แต่อันนี้คนละสนามนะครับ และเขาก็ยังมีในส่วนของช่วงการแบน หลักๆก็จะมีอุปกรณ์ของจอมเวท มีคลาสของจอมเวท แล้วก็จะมีสายของจอมเวท แต่ตอนนี้ที่ถูกแบนจะมีอยู่แค่คลาสนะครับ ซึ่งอุปกรณ์อาจจะต้องรอรอบหน้า อันนั้นน่าจะโหดเกิน <laughs> แค่ตอนนี้นะครับคลาสที่ถูกแบนเนี่ยก็จะเป็น Defender กับ Healer เราจะไม่สามารถลงจอมเวทแทงกับ heal ได้ เวลาเราไปตั้งโจมตีแบบนี้นะครับอ่ะไม่ว่าจะตั้งโจมตีตั้งป้องกันอ่ะก็จะใส่ได้เฉพาะจอมเวทที่ไม่ถูกแบน เป็นพวก Supporter Debuffer แล้วก็ Attacker ส่วน Healer กับ Defender อย่างที่เห็นนะครับเขาจะขึ้นแบบนี้ก็คือเราไม่สามารถเอาลงจัดทีมได้ ทั้งทีมป้องกันและทีมโจมตีนะครับส่วนทีมที่เล่นง่ายตอนนี้นะ ผมว่าถ้าเพื่อนๆอยากแต้มได้ไว ถ้าใช้เป็นพวกฟินโลวอลทอสโนเอลจูเลียสหรือจะใช้แค่โนเอลตัวเดียวจะใช้จูเลียสตัวเดียว แต่ฟินโลวอลทอสเนี่ยต้องยืนพื้นไว้ก่อน แล้วก็ไปใส่พวกตัวละคร debuff หรือเป็นพวกตัวละครเปิด buff เพิ่ม damage ก็ได้อย่างเช่นชาร์ลอตอย่างเช่นโกด debuff ก็จะมีเป็นพวกโลตัสมีลด speed ได้นะครับหรือจะใส่เป็นชาร์ลอตก็ได้ลดเกราะใส่ตีตาได้ turn พิเศษ turn เบิ้ลไปอีก เลือกได้แล้วแต่ตามใจชอบ แล้วก็สนามประลองอันนี้นะครับเราสามารถกด refresh เพื่อหาคู่ต่อสู้ได้ ถ้าเราตีคนที่มีคะแนนมากกว่า ก็จะได้รับแต้มมากขึ้น อันนี้ผมแนะนำนะ ให้ตีคนที่มีคะแนนมากกว่าเข้าไว้ เพราะอย่างน้อยแต้มเราก็จะได้เยอะ จากเดิมพื้นฐานจะได้ประมาณ 35 แต้มด้วยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปตีดูหน่อยละกัน ว่าจะเป็นยังไง เริ่มการต่อสู้นี่เลยมาถึงวอลทอสของเขานะครับ เปิดก่อนวอลทอสของเราตาม แต่เขาใช้ speed แค่ตัวเดียวเราน่าจะได้เปิดก่อนนะ ก็ลง skill ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ถ้าเพิ่มความมั่นใจเพิ่มความชัวร์นะ แนะนำนะครับ กด skill เองก็จะช่วยเหลือได้เยอะมากๆ หัวจูเลียสไปแล้ว แล้วก็ลง skill นะครับ แบบนี้ลบ turn เข้าไป แล้วก็ auto เลยแล้วกัน เปิดเพิ่มพลังเวทนะครับ เพิ่มความเร็วเพิ่มความคล่องตัว แล้วก็จูเลียสจริง ดีนะเขาไม่ได้แบนอุปกรณ์นะครับ ถ้าแบนอุปกรณ์เนี่ย ผมว่าอาจจะมีร้องจากกันบ้าง อุปกรณ์ยังมีผลอยู่ และเมื่อเราจบใช่ไหมครับ เราก็จะได้รับแต้ม อย่างที่เกิดถ้าเราตีคนที่มีระดับคะแนนมากกว่า จะได้รับคะแนนเพิ่มเติม แต่ส่วนแต้มของกิจกรรมสนามประลองก็จะได้อยู่ที่ 35 ต่อ 1 รอบด้วยกัน นอกจากแต้มคะแนนที่เราจะได้รับต่อรอบแล้ว ก็ยังมีในส่วนของของรางวัลเมื่อจบซีซั่นด้วย คือระยะเวลาของกิจกรรมนะครับจะอยู่ตรงนี้เขาจะมีช่วงเวลาในการจัดอันดับลีกโดยรวมแล้วก็ประมาณ 6 วันด้วยกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ ส่วนข้อมูลลีกดูจากตรงนี้เลยครับของรางวัลที่เราจะได้รับ ถ้าเราเก็บได้มากขึ้น ของรางวัลก็จะได้รับมากยิ่งขึ้น หลักๆ ก็จะเป็นเหรียญสนามประลองกิจกรรม อย่างน้อยๆถ้าเราไปถึง Master 5นะครับเราก็จะได้รับการ์ดของยูโนแบบแน่นอน อันนี้เขาก็จะการันตีให้เลยนะ แล้วก็แต้ม 360 ส่วนถ้าเราแต้มเกินแล้ว แต่ถ้าเรายังไม่ถึง 500 อันดับแรกก็จะไม่ได้รับในส่วนของของรางวัล Master IV นอกจากคะแนนถึงแล้วอันดับต้องอยู่ถึงด้วย สังเกตได้จากตรงนี้นะครับเห็นไหมแต่ Master 4เนี่ยก็จะได้ยูโน่1ตัวนะครับได้มาเป็นตัวเลยนะ ถ้าขึ้น 500 อันดับแรกได้ แล้วก็ถ้าเรามาถึง Master 1ได้ยูโน่แน่นอนเราจะได้ 1 ตัว แต่การ์ดเนี่ยเราจะได้เพิ่มเป็น 2 ใบ และยังได้ชิ้นส่วนจอมเวทระดับ SSR ยูโน่อีก 1 ชิ้นส่วนยูโน่เนี่ยเราสามารถอัปเกรดดาวได้เลยนะครับอย่างน้อย 1 ดาว และถ้าเราขึ้นไปสู่อันดับ Challenger ได้คะแนนอย่างต่ำต้อง 2,000 และต้องติด top 50ยูโน่ได้ตรงนี้ 1 ตัว การ์ดได้เป็น 3 ใบ ชิ้นส่วนจอมเวทได้อีก2ยูโน่ก็จะเป็น 2 ดาวนะครับจากตรงนี้ ส่วนถ้าเราขึ้นมาสู่ 3 อันดับแรกยูโน่1ตัวการ์ด4ชิ้นส่วน 3ยูโน่3ดาวนะครับจากตรงนี้เลย ของรางวัล 1 2 3 อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่การที่เราจะขึ้น Challenger บอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับด้วยความที่ว่ามีคนเป็นแสนในการเล่นของรางวัลจะมากขึ้นก็ต่อเมื่อ 500 อันดับแรก หรือเราจะได้ยูโน่แบบแน่นอนเนี่ย500 อันดับแรกเท่านั้น แต่อย่างน้อยๆคิดว่า Master เราสามารถทำกันได้ เราก็จะได้การ์ดพักผ่อนที่ชายหาดนะครับ1ใบ แต่ไม่ต้องเสียใจไปนะครับถ้าใครไม่สามารถขึ้น 500 อันดับแรกได้ เรายังสามารถแลกของในร้านค้าสนามประลองได้ หรือก็คือศูนย์แลกเปลี่ยน ก็จะเป็นยูโน่ชุดว่ายน้ำแต่จะใช้ 700 เหรียญในการแลกซึ่งเหรียญเนี่ยการเก็บหรือการต่อสู้ 1 ครั้งได้ 35 อย่างที่เห็น ก็สู้ในสนามประลองอย่างน้อย 20 ครั้งด้วยกันนะครับเราก็จะแลกได้ 1 ตัวละคร แต่ถ้าเรามีแต้มเสริมเพิ่มเติม ก็จะแลกได้อีก เพราะเขาจะจำกัดจำนวนการแลกอยู่ที่ 2 ครั้งหรือ 2 ตัว ถ้าใครขึ้น 3 อันดับแรกได้ ก็จะทำยูโน่5ดาวได้ไม่ยาก และเขายังมีหน้าสกิลของยูโน่ใช้ 700 แต้มในการแลกเหมือนกัน และก็แลกได้ 2 ครั้ง ก็จะใช้อยู่ที่ 1,400 ถ้าเราจะแลกทั้งตัวทั้งหน้าสกิลก็จะใช้อยู่ที่ 2,800 ซึ่งอย่างน้อยๆวันหนึ่งน่าจะได้ประมาณ 12 ตั๋ว ระยะเวลากิจกรรมประมาณ 6 วัน เหรียญเราจะได้อยู่ประมาณ 2,000 กว่าๆอันนี้ไม่รวมในส่วนของการที่เราขึ้นอันดับลีกด้วย แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวเขาก็คงมีแจกในจดหมายเพิ่มเติม เพราะว่าแค่เอาแค่ตั๋วมาตีทุกวัน 6 วันอาจจะไม่เพียงพอในการแลกทั้งตั๋วและหน้าสกิล ถ้าจะเอาอย่างละอันได้นะครับ แล้วก็ไปซื้อของอื่นเพิ่มเติม เพราะว่าเขาก็จะมีกรอบโปรไฟล์คริสตัลน้ำแข็ง มีในส่วนของชุด costume นะครับ เป็นของริวแรปเปอร์และนี่ก็จะเป็นชุดแรปเปอร์ costume รางวัลกิจกรรมของริวโบบามอตี้เราสามารถซูมเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะใส่สร้อยทองด้วย แล้วก็ใส่ชุดคลุมแบบนี้นะครับ เท่ไปอีก เท่กว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ หรือว่าชุดดั้งเดิมของเขาพอเนี้ยก็ดูรุ่มร่ามดี ออกแนวเท่ๆ เก้ๆ ควรที่ต้องมี costume เราควรที่ต้องเก็บมาให้ได้ ก็แน่นอนใช้ 200 เหรียญนะครับ สามารถแลกได้เลยนะ เราจะแลกก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเก็บดองรอไว้ก่อนก็ได้ ถัดมานะครับก็ยังมีในส่วนของล็อบสเตอร์สีแดงนึ่งซึ่งเราจะสามารถซื้อได้ 3 ครั้งต่อวัน จะใช้ 75 เหรียญด้วยกัน มีซอสพิเศษของชามี่ เราจะซื้อได้แบบจำกัดต่อบัญชี ซอสพิเศษของชามี่เรียกได้ว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญที่เราสามารถเอามาปรุงอาหารระดับสูงได้ อย่างน้อยๆก็สีฟ้านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอัตราได้รับอุปกรณ์เพิ่มมากขึ้นของสีส้มอะไรพวกนี้นะครับ แต่เก็บไว้แลกที่หลัง หลังจากที่เราแลกของหลักหมดน่าจะดีมากกว่า และก็ยังมีในส่วนของพลังงาน 300 หน่วยแลกได้ 5 ครั้งต่อบัญชี จะไม่ใช่ต่อวันนะครับ ใช้ 60 เหรียญเท่านั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้ฟาร์มได้ง่ายมากขึ้น และก็ยังมีในส่วนของ U ที่เราจะแลกได้ต่อวันนะครับ ถ้าใครอันดับสูงก็สามารถแลกได้ น่าจะครบหมด ยกเว้นของรายวันที่เหรียญอาจจะไม่พอ แต่เหรียญกิจกรรมประลองเขาก็จะมีจากตรงนี้ด้วยนะครับ เพิ่มเติมให้เราเข้ามาที่ตรงนี้เลยครับ สนามประลองกิจกรรมสุดเดือด เมื่อเราสู้ครบ 10 ครั้งก็จะได้รับ 100 เหรียญ 15 ครั้งก็จะได้รับอีก 100 นะครับ โดยรวมแล้วถ้าเราสู้ไปจนถึง 40 ครั้ง เหรียญทั้งหมดที่เราจะได้ก็จะอยู่ที่ 1,150 ก็จะทำให้เราแลกของได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นในส่วนนี้การจัดทีมอันดับจะค่อนข้างสำคัญ ยิ่งเราตีได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับสำหรับทีมที่แนะนำและก็สู้ได้ง่าย อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ ก็จะแนะนำเป็นฟินลอวอลทอสโนเอลจูเลียสเราก็ทำ damage หนักๆไปให้โนเอลได้เลย และจูเลียสก็ต้องทำ damage ที่มากพอด้วย เพื่อที่เราจะจบศัตรูได้ ส่วนที่เหลือก็ไปหาคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมกับตัวเอง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยทีมน่าจะเหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างกันมาก ก็พยายามเลือกดู ถ้าเจอวินเลียม 5 ดาว ผมแนะนำให้ถอยหนีนะครับ <laughs> เจอตัวอื่นพลังเยอะกว่าเนี่ยยังพอได้ แต่ถ้าเจอวินเลียม 5 ดาวเนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยไหวนะครับตียากมาก อย่างนี้ก็น่าจะพอสู้ได้อยู่ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ บางทีเขาอาจจะมี speed 3เดี๋ยวลองดูว่าจะไหวไม่ไหวนะ ถ้าไหวก็ดี ไม่ไหวก็อาจจะช้ำนิดนึง พยายามอย่าให้เขาเปิด buff ก่อน ต้องเลือกดู speed อย่างเนี้ย speed ของเขาค่อนข้างไวนะครับ แล้วเขาก็จะมีต้าน damage เห็นไหมมีตอบโต้ มีโต้กลับ ผมว่าค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอยู่นะ ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง งั้นเดี๋ยวผมลง skill ตัวโนเอลลองดูก่อนนะครับ ขนาดมีลด damage นะเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าเถื่อนเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เอ๊จะตีโลตัสหรือว่าตีตัววิลเลียมดี โลตัส วิลเลียมลง skill เขา skill มาอีกทีหมดเลย หมดตี้เรียกได้ว่าโดนลดคล่องตัวเนี่ยครับ ถ้าเจอวิลเลียมสวน speed สูง เราก็จะค่อนข้างลำบากแน่นอน บอกเลยนะ ไม่ง่ายนะครับ เอ้ย โอ้โห โดนปิดผนึก เรียบร้อยแต้มเราลด คือตั๋วเราไม่สามารถซื้อเพิ่มเติมได้ด้วย เลือกคู่ต่อสู้ไม่ดีก็จะไม่มีชัยไปกว่าครึ่งแบบตะกี้ โอ้ ทีมนี้ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอยู่นะ เดี๋ยวลองดูหน่อยละกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โนเอลพลัง 60,000 เราจะยืนไหวหรือเปล่า เปิด buff ไปก่อนนะครับ วาลทอสลง skill โอเค ดูเรื่องแบบนี้ฮะ โนเอลลง skill ไป แล้วดูจูเลียสของเรา ต้องจัดการโนเอลไปก่อน บึ้ม ถ้าจัดการโนเอลได้ที่เหลือก็จะค่อนข้างง่าย เพราะเราค่อยๆเก็บได้หรือไล่ลำได้นะครับ ค่อยๆตีไป ทุกอย่างมันมี เหตุและผลของมันอยู่แล้วนะครับ ตีได้เห็นไหมคนที่มีแต้มเยอะก็จะรับแต้มเยอะมากยิ่งขึ้น แต่แนะนำนะครับไม่ได้คิดอะไรมากเก็บแค่ 1,500 แต้มก็เหลือเฟือแล้วเนี่ยอย่างทีมนี้ก็น่าสนถ้า speed เราได้ออกก่อนก็สวย แต่ถ้าเรา speed ได้ออกช้ากว่าก็ซวย ลองดูหน่อยละกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เขาหรือเรา เหมือนเขาจะได้ออกก่อน งานมาละเราตาม อย่างว่ามันสุ่มนะครับ speed ถ้า speed เท่ากันนะ แล้วก็ปึ้มเข้าไป แต่ถ้าเราไม่กดเองเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนใหญ่เขาก็จะตี คนละตัว แล้วก็ถ้าไม่ตาย ได้ตีต่ออีก โหดร้ายจริงๆ เราตัดแต้งเขาก่อนนะครับ <laughs> เราตัดแต้งเขาก่อน ฉะนั้นในส่วนนี้อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะ ถ้าใครไม่ได้ทำตัวละครทีม speed มาก็เล่นยาก อย่าลืมไปทำอัปเกรดกันด้วย แต่ของฟรีแจกจนยูโน่5ดาวกันเลยทีเดียว ไม่ควรพลาดนะครับ มาเล่นกันเยอะๆนะ นี่ก็คือเกม Black Clover M สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ล่าง description เลยนะครับ ยังไงก็มาดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆ เป็นหนึ่งในจอมเวทแห่ง Black Clover ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ